วันนี้เรามีหมูกระทะ มี น้ำตก มีไก่ย่าง มีเกี๊ยวซ่า อุ้ย นี่คือหมูกระทะที่เราสั่งเบ็ดเสร็จมาแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องย่าง ก้อนคำวิ่งใส่เลย วิ่งตะครุบใส่ น้ำตกหมูเนี่ย ไม่ใช่น้ำตกที่เที่ยว จัดหนักจัดเต็มก่อนครับ ก่อนที่จะไปเล่นคอมเหรอ คิดถึงคอม ผมยาวแล้วใช่ เราต้องอยู่บ้านอีกประมาณ สองวัน เพราะว่าพี่แนทบอกว่า คุณหมอให้กักตัวก่อนนะ ยังออกไปไหนไม่ได้ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทีแรกออฟ ทีแรกคุณหมอบอกว่าไม่ได้ไม่ได้กักตัว แต่บอกว่า เออเราก็กักตัวอยู่บ้านสักวันสองวันก่อนเพื่อความสบายใจของทุกคนด้วย แล้วก็ ของเราด้วยนะครับ ก็น่าจะอยู่บ้านอีกวันสองวันแล้วก็ ออกไป ดูโลกภายนอกอีกนิดหน่อย ก็น่าจะออกไปตัดผม เพราะว่า ทรงผมเรากำลังมาแล้ว ลิ้นรับรสได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่างคือดีอร่อยตั้งแต่ ตั้งแต่เราได้รับรสเค็มวันนั้นใช่ไหมวันต่อมาเราก็เริ่มเริ่มเริ่มได้รับรสมาเลย ใช่ต้องออกกำลังกายด้วยอีกประมาณสองวันเดี๋ยวเราไปดูเครื่องออกกำลังกายกันครับ พรุ่งนี้งานบุญกฐินบ้านพี่นุก ต้องรอดูก่อนนะคะเพราะว่า บางทีเราก็ เราเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา เราก็อยากจะกักตัวอยู่เพราะว่า เพื่อ save ทุกคนด้วยเพราะว่าไปบุญกฐินมันจะต้องเจอคนพบปะคนเยอะใช่ไหมเราก็ save เขาแล้วก็ save เราด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้หมอบอกว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ภูมิมันภูมิมันจะขึ้นภูมิมันจะขึ้นมันจะทำให้ร่างกายของเรามัน มันผิด เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ มันระบบมันยังไม่ค่อยไม่ค่อยคงที่อะครับ ใช่แต่ภูมิเราขึ้นใช่ครับมันจะมีภูมิขึ้นในร่างกายสูงมากแล้วก็ประมาณอีกสองสามเดือนภูมิมันจะลงมันจะลดลงแล้วเราคราวนี้คราวนี้เราค่อยไป ฉีดวัคซีนประมาณสองสามสองสามเดือน อืมใช่กำลังปรับตัว ใช่ครับก็ ใจก็ว่าอยากไปเอาบุญอยากไปช่วยบุญอยากไปช่วยงานอยู่แต่ว่า เราดูความเหมาะสมก่อนว่า เอ่อก็ save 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 ทุกฝ่ายด้วยครับ ใช่ ที่แรกมา ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม ว่าจะไปแคมปิ้งเลย แต่ไม่ได้ต้องเข้าบ้านก่อน ความรู้สึกแรกที่ออกจากหลังประตู แต่ตามจริงที่ตอนเราเก็บของแต่ตอนเช้าของห้องไปจะเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ ทั้งขนมทั้งของเล่นทั้งของทุกอย่างมันต้องเก็บตั้งแต่เช้าอ่ะที่หายไปก็คือ ถ่ายถ่ายสตอรี่ไว้บ้างแล้วก็เก็บของด้วย เราก็โผล่หัวออกมาดูว่า ข้างนอกเป็นยังไงวะแต่เราก็ใส่แมสใส่แมสสองชั้นตลอด ถ้าเวลาที่จะออกมาเอาของมารับของใส่แมสตลอด เราก็เห็นบรรยากาศข้างนอกว้าว แล้วเราก็ปิดประตูเข้าไปแล้วคราวนี้เก็บของอะไรเสร็จเราก็บอกคุณหมอว่าพร้อมบอกคุณพยาบาลว่าพร้อมแล้วนะครับคุณพยาบาล โอเคค่ะเดี๋ยวพยาบาลไปรับอืมพยาบาลก็มารับเรา อืม พยาบาลพี่ๆพยาบาลดูแลดีมากทุกคนเลยแต่ออกมาตอนไปก็ ถามพี่พยาบาลว่าใครคุยโทรศัพท์กับปายทุกๆวันครับ พี่ๆก็บอกว่าคุยกันทุกคนนะ น่ารักมากคุณหมอก็ดูแลดีมากๆเลยครับ ดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยตั้งแต่วันแรก วันแรกที่เราไปมันไม่มีแรงไม่มี เป็นไข้ขึ้นสูงด้วยเพราะว่าเพราะว่ามันจะเป็นไข้ไข้มันจะไข้แล้วก็ ไข้กลับไปกลับมา ไข้ขึ้นไข้ลงอย่างเนี้ยโรคนี้เขาอะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ดูแลกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตั้งแต่วันแรกเลย ตั้งแต่ตีสามในวันนั้น จนมาถึงวันนี้วันที่ออกจากโรงพยาบาล ทุกคนให้กำลังใจเสมอเลยทุกคนว่า เราจะต้องตื่นเช้ามาทำการบ้านแต่เช้า เขาก็ มาให้กำลังใจตั้งแต่เช้า เจอเพื่อนหรือยังยังไม่เจอยังไม่เจอใครเลยครับกลับมาเข้ามาบ้านเลยเจอแค่ก้อนคำกับน้ำพิษตอนนี้ เดี๋ยวขอเวลา ลองกักตัวดูก่อนสักสองสามวันเพราะว่าพี่นายบอกว่าคุณหมอให้ให้กักตัว นะครับ รีวิวเพลงหน่อยสุดยอดมากนะครับก็ ตามจริงผมต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์นะเพราะว่าเขาก๊อปปี้อ่า เอ็ม วี ผมด้วยนะ แต่ก็ขอบคุณมากๆครับถือว่าเป็นการ comeback ก็ขอให้ ทุกๆวันมีแต่รอยยิ้มนะครับเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการไปไปโลก comeback ครั้งนี้คือจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิต อย่าประมาทกับทุกๆอย่างเลยเพราะว่า ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นโควิดจน จน วันหนึ่งเราไม่สบายหนักมากๆแล้วคนใกล้ตัวคนรอบตัวเราเป็น มันเป็นอะไรที่มัน จิตวิตกนะ แต่เราก็ผ่านมาได้ขอบคุณกำลังใจดีๆจากทุกคนเลยนะครับ เพราะว่า เพราะตอนนี้ทุกคนก็ มีปายกับออฟที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมที่เหลือเขาฉีดวัคซีนกันหมดเขาก็เหมือนจะไม่สบายกันเจ็บแขน ทุกๆอย่างก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะ เรียกขวัญกลับบ้านเรียกกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ ก้าวเท้าซ้ายออกจากโรงพยาบาลด้วย ออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าเราจะสั่งข้าวกินทุกวันเพราะว่าเรากินข้าวโรงพยาบาลแล้ว แล้วมัน มันกินได้ไม่เยอะเราก็เลยสั่งข้าวกิน ใช้งบเกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ได้จ่ายส่วนต่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ไม่ได้ หมอยังไม่ได้ไปเช็คอุปกรณ์ข้างในนะ หมอไปเช็คไม่รู้ว่าจะไล่กลับคืนหรือเปล่าเนี่ย กินหมูชิ้นแรก อืม ผมลงเยอะเลย ยังไม่ได้ไปชั่งน้ำหนักดูเลยว่า น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว ทุกอย่างยังอยู่ดีหมด อร่อยมากครับ สั่งมากินเลย กินเยอะๆนะหนีน้ำท่วมแบบสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน น้ำหนักน่าจะลดอยู่มั้ง คุณหายดีเราก็ดีใจจากทีมพยาบาล ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลย ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป ตั้งแต่ไม่มีแรงจนออกมามีแรง แล้วก็แข็งแรงขึ้นมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ดูแลกันอย่างดี มีพี่พยาบาล มีคุณหมอโทรเช็คอาการตลอด แล้วก็ขาดเหลืออะไร พี่ๆพยาบาลก็ช่วยเหลือตลอดเลย ขอบคุณมากๆนะครับ อืม ใช่ ถือว่าฟาดเคราะห์เป็นเเพศก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ฟาด ฟาดเคราะห์ฟาดทุกข์ฟาดโศกไป เคลียร์ออกไปเลย ซื้อลู่วิ่งเมื่อไหร่ ดูก่อนมั้ง ใช่ เครื่องกรองอากาศเปิดใช้อยู่บ่อยๆครับ นากับพี่ มีนพีทพี่ทิพย์พี่หมวยเก็บห้องให้ว่า จัดการให้เรียบร้อย อันไหนทิ้งได้ทิ้ง เพราะว่าเหมือนเราห้องเราเก็บขยะไว้เยอะ ได้วิ่ง ลู่วิ่งอะได้วิ่งแน่นอน อยู่ที่ว่าใครจะวิ่ง อาจจะเป็นก้อนคำวิ่ง น้าวิ่ง น้องปายยังอยู่ดีครับ สติกเกอร์หัวหอมหอมมากมันทำให้ อากาศดีขึ้นนะเหมือนว่า สูดดมไปแล้วเหมือนทางเดินหายใจมันดีขึ้น ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับวันนี้ก็มารายงานตัวว่าถึงบ้านแล้ว come back to home come back to home วันแรกแล้วนะครับ one day เย่ มาถึงก็มาสตาร์ทยักษ์เล็กก่อนเลย กลัวสตาร์ทไม่ติด กอดเตียงแล้วนอนไปแล้วหนึ่งตื่น เพราะว่าตอนเราอยู่โรงพยาบาลเราชอบนอนกลางวัน มาปุ๊บก็นอนเลยเขาบอกว่า ถ้าง่วงก็ให้นอนเลยเพราะว่าร่างกายเราจะไม่ค่อยปกติ ถ้าง่วงก็นอน ขวัญเอ้ยขวัญมาขอบคุณครับ พักผ่อนเยอะๆก็มารายงานตัวว่าถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเดี๋ยวเราไลฟ์สด เล่นอีกดึกๆฟังเพลงกันดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้ ขอกินข้าวก่อนละกัน วันนี้ร้านแตกแล้วขอบคุณ Happy Love Day หนึ่งล้านวิวแล้วนะครับแล้วก็เวอร์ชั่น ของคุณนุกธนดลก็ห้าในมาแรงแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าขยับขึ้นหรือยังขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ใช่ช่วงนี้ต้องพักผ่อนเยอะๆขอบคุณ